ไม่มีพี่ผู้หญิงก็หอมผู้ชายนะอ่ะผมพูดตามตรงนะ
พลอยพลอย
อ่ะ
พลอยก็ชอบกอดนิกกี้
ใช่ครับคือแบบว่าอ่ะผมพูดแทนพี่เลยแล้วกันเพราะว่าบางทีบอกว่า sexual harassment พี่ต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยฝั่งตรงข้ามเขาเล่นด้วยไหมถ้าผมมาหอมพี่แล้วพี่กรี๊ดอันนี้คือ sexual harassment อ่ะคุณพี่มา อ่ะอ่ะอ่ะมามาอ่ะอย่างเงี้ย อ่ะถ้าอย่างเงี้ยไม่ยินยอมถูกป่ะถ้าอย่างนี้คือ sexual harassment อ่ะถูกป่ะแต่ถ้าเกิดผมเล่นกับคุณมาอย่างนี้อ่ะอันนี้ไม่ใช่ sexual harassment ครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งยินยอมครับพี่ต้องดูด้วยนะครับ อ่ะเห็นไหมผมพูดแทนผู้ชายนะอันนี้มา ฮะ วาปื้อนะพอ
ไอ้อย่างก็ป้อ อันน้องไปก็ได้เจ้า
วัดเทียบ
เออเทียบเลย
เขาบอกว่ากุญแจอยู่ในตู้จดหมายสีขาวด้วยว่ะ
โจรปะวะ
โอ้ยเห็นไหม
ใช่เหรอวะ
ไม่น่าใช่นะแล้วผมต้องไปอยู่ที่นี่ค่ายบ้านหลังนี้
จะเพิ่งมาอยู่คนจะอี้มาเอาอ่ะ เปิ้ลก็จะอยู่ติ้นนี่และเปิ้ลก็จะพิสูจน์ตัวว่าเปิ้ลจะได้ขายบ้านก่อนตั๋ว ตังบนกับปอได้นะแต่ตังลุ่มอ่ะอันอย่าง อากาศดีจังเลย ลุกลุกลุก
หัวขี้ชัดๆผมคอเลยกู
ที่ดินตรงตีนดอยนะครับสิบสองล้านบาทเนี่ยผมซื้อเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
รักเขาชอบเขามึงก็บอกกับเขาไปตรงๆสิวะ
ไปรับไปส่งกันทุกวันน่ะมันก็ต้องมีคิดๆกันบ้างละนะ
โอ้เจ๊ ไม่มีทางเลย
ทำไมครับเหนือกับใต้จะได้กันมันเป็นอะไรครับ
ขาดทุน คิดอะไรกับบาทวะเนี่ย
เปล่าไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนไม้กระดานตีหลังนะ
อี นี่ก็มีนะเนี่ยอีห้าดูก่อนดูก่อนพอแล่พอแล่พอแล่
มันลับมันเหลือ
ใหญ่มาเริ่มเถิมเลย
แต่ขึ้นขนาดให้เตะปากเสือ
ร้อยจังร้อยจังหู้เออร้อยจังร้อยจังเจ้าเออยาวครับยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวจอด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 เดี๋ยวจอดจอดจอดเพ
จอดไฟจอดไฟจอดไฟเราโอ๊ย
จอดเลยโคตรโรแมนติก
เฮอเจอ ไม่ได้โรแมนติกตรงไหน
โอ้ ก็คนตึงๆตัวจะไปฮู้ได้จะได